สวัสดีครับ วันนี้ก็จะเป็นแคร้งเครื่องตัวใหม่ ที่เราได้ไปทำสีมา เพื่อเป็นแคร้งเครื่องจากร้าน BoyHiEND นี่นะ เป็นสีดำ แต่ของจะมีมุกหน่อยๆ ให้ดูตรงมุก นี่นะ เวลาเจอแดดเห็นเป็นเกล็ดมุก ไม่รู้ในกล้องเห็นไหม มันเป็นเกล็ดมุก แล้วก็เป็นแข้งกัดลาย จากร้านพี่บอยของเรานะครับ ใส่ตาโลโก้แบมโบ้ สีก็เนียนมาก เงา ไม่เป็นคลื่น อันนี้ลองมาลองใส่ดู ยังประกอบไม่สมบูรณ์ เดี๋ยวเหลือทำสีรถอีก แล้วก็โปรเจกต์อย่างอื่น เดี๋ยวเราดูติดตามชม ว่าจะมีอะไรมาใหม่เพิ่มอีก กด กดฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วย แล้วเดี๋ยวเรามาชมงานกัน ขอบคุณครับ